ค่ำคืนนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นมาเริ่มต้นกันที่บรรยากาศของช่วงค่ำที่ผ่านมาครับที่คนไทยทั้งประเทศนั้นได้ร่วมส่งใจส่งแรงใจไปเชียร์นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยในการคัดเลือกไปโอลิมปิก 2016 ถึงแม้แมตช์นี้ทีมสาวไทยจะแพ้ญี่ปุ่นไปอย่างสูสีแต่ว่าได้ใจคนไทยไปทั้งประเทศนะครับ หลังจากจบเกมดวลลูกตบนะครับนักตบสาวไทยนั้นซึ่งลงแข่งกับญี่ปุ่นก็ทำเอาแฟนบอลวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไม่พอใจเป็นอย่างมากครับตามไปถล่มในแฟนเพจทางการของทีมชาติญี่ปุ่นทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram จนภายหลังบางเพจนั้นมีการตั้งเป็นค่าส่วนตัวไม่ให้ใครเข้าไปพูดคุยได้แล้วครับ ส่วนสถิติในโลกออนไลน์ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มที่ผ่านมาพบว่า แฮชแท็ก วอลเลย์บอลหญิงได้รับความนิยมสูงสุดอันดับที่ 1 ในทวิตเตอร์ประเทศไทยมีผู้ทวิตไปกว่า 405,000 ข้อความ ส่วน แฮชแท็ก vollayballthailand มาเป็นอันดับ 2 มีคนทวิตไปถึง 54,000 ข้อความนะครับ